มาค่ะ นี่ค่ะ อีพ่ออีแม่
มาค่ะทุกคน บักมี่จะพาทุกคนไปแกงหน่อไม้ใส่แมงสะดิ้งไข่ๆ นะคะ ก่อนอื่นไปต้มหน่อไม้ก่อนเลยค่ะ
นี่นะคะทุกคนค่ะ เครื่องที่บักมี่จะแกงหน่อไม้เนาะ นี่หน่อไม้พากินพาแซ่บของมี่ก็ต้มไว้จนจืดแล้วนะคะทุกคนนี่ แล้วก็ทีเด็ดของเราวันนี้บักมี่จะแกงใส่แมงสะดิ้งไข่ค่ะทุกคน ไข่ทุกตัวเลยนะคะทุกคนค่ะ นี่เครื่องแกงเราก็ตำไว้แล้วพร้อมลูกโดดนะคะ วันนี้ก็จะมีผักปังแล้วก็ผักชะอมนะคะ ใบแมงลัก แล้วก็บวบค่ะ ใส่อย่างละนิดอย่างละหน่อยเนาะ จะได้อร่อย นี่เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำใบย่านางค่ะทุกคน น้ำใบย่านางก็จะประมาณนี้ค่ะ วันนี้บักมี่ไม่มีข้าวเบือนะคะทุกคน บักมี่ก็เลยจะใส่แป้งข้าวโพดหรือแป้งมันแทนนะคะ นี่จะได้เหนียวๆ เนาะ ใส่แทนกันได้เหมือนกันเนาะ นี่ค่ะ ไปแกงกันเลยดีกว่าค่ะ ใส่หน่อไม้ของเราลงไปค่ะ จากนั้นก็ใส่พริกแกงลงไปเลยจ้ะ พร้อมลูกโดดเนาะ หน่อไม้มันก็สุกแล้ว อะไรมันก็สุกแล้ว ใส่พร้อมกันเลยค่ะ ใส่แมงสะดิ้งของเราลงไปเลยค่ะ ปรุงเครื่องค่ะ ผงนัว ใส่หลายแซ่บหลายเด้อจ้า ขาดไม่ได้ น้ำปลาร้านั่นเองค่ะ ใส่ลงไปจ้า นัวๆ น้ำใบย่านางจ้ะ ใส่ลงไปเลย จากนั้นก็เอาไปแกงกันเลยค่ะ
เดือดแล้วเราก็จะใส่บวบลงไปนะคะ ตามด้วยผักอื่นๆ เลยค่ะ ใส่ลงไปให้หมดเลย คนๆ นิดนึงค่ะทุกคนค่ะ จากนั้นก็ปิดแก๊สได้เลย <laughs> นิดนึงก็เอานะ ปิดแก๊สแล้วก็ตักเสิร์ฟตัวเองได้เลยจ้า โอ้โห แกงหน่อไม้น่ากินมาก บอกเลยค่ะทุกคนค่ะ กลิ่นหอมมากๆ เลย จักชะอม จักผักอีตู่ หอมตีกันมั่วกันไปหมดเลยค่ะทุกคน โอ้โห นี่เลยค่ะ น่ากินไหมคะ แค่สีสันก็น่ากินแล้วค่ะ มาค่ะทุกคนค่ะ มากินข้าวกับบักมี่เด้อ ยังไม่จบ <laughs> อวดก่อนค่ะ ซูมเข้าไปเลยค่ะ ใกล้ๆ เป็นไงบ้างคะทุกคน น่ากินใช่ไหมล่ะ มาค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ อยู่กับบักมี่อีกแล้วนะคะ วันนี้บักมี่จะพาทุกคนมากินแกงหน่อไม้ใส่แมงอะไรนะ ลืม แมงสะดิ้งค่ะทุกคนค่ะนี่แมงสะดิ้งคล้ายๆจิ้งหรีดนั่นแหละค่ะไข่ทุกตัวเลยนะคะทุกคนค่ะโอ้โหมาค่ะ มากินข้าวกับบักมี่กันค่ะ ร้อนมากค่ะทุกคนค่ะแบบเหมือนฝนจะตกแต่ก็ไม่ตก แกงหน่อไม้นะคะหน่อไม้พากินพาแซ่บเหมือนเคยเลยค่ะทุกคน พกติดบ้านไว้นะคะ ติดแล้วก็ต้องทำกินด้วยเด้อ มาค่ะ ข้าวเหนียวเหมือนเดิมค่ะ บักมี่ชอบกินข้าวเหนียวนะคะทุกคนโอ้โห คืออร่อยมาก อร่อยมาก นี่ค่ะโอ้โห ทุกคนค่ะ นี่ค่ะ คือ เขาไข่ทุกตัวเลย หน่อไม้อ่อนมาก กินลองเลยนะคะทุกคนค่ะไม่มีใครกินด้วย ลมพัดมาบ้างเป็นบางครั้งก็ เย็นจ้วยๆชื่นใจอยู่ค่ะ อีพ่ออีแม่ มาค่ะทุกคนใช้มือเด้อ ลองดูสิ ดูค่ะ เป็นคนชอบกินผักปังเดิมทุนอยู่แล้วนะคะ มีใครเคยกินบ้างไหมคะ แกงใส่จิ้งหรีด แกงใส่แบบ แมงสะดิ้งอะ แกงใส่แมงจีซอน ของมี่ก็ เอาปีกเอาขาเอาหัวออกหมดเลยนะคะทุกคน เพื่อความแบบกินง่ายเนาะ จวดแห้งเมนูนี่ หน่อไม้ ทำไมอร่อยอย่างนี้คุณเด อร่อยคนเดียว อร่อยจริงๆค่ะทุกคนค่ะ บักมี่เป็นคนที่แบบกินอะไรอร่อยก็อร่อยนะคะ ถ้าอันไหนไม่อร่อยก็หยุดหยุดเลย หยุดกินกลางคันเลยนะคะ ไม่ทนกินจนหมดนะคะ <laughs> เมื่อก่อนอาจจะทนกินนะคะ ทุกคนกินจนจบคลิปอะไรอย่างเงี้ย แต่ คิดดูแล้ว เอาที่เราสะดวกดีกว่าค่ะ อร่อยเราก็ว่าอร่อยเนาะ ถ้าไม่อร่อยเราก็ไม่ต้องกินแค่นั้นเอง ฉันสะออนแมงอันนี้แหละเธอ ไข่ทุกตัว กินข้าวไปด้วยเหมือนทำสปาไปด้วย เหมือนอบไอน้ำไปด้วย โอ้ยอร่อย ผักปังอร่อยมาก อร่อยทุกอย่าง ฉันบอกเลย ใครได้กินเมนูนี้ฉันนะหลงรักฉันทันที <laughs> ใช่ไหมอ่ะ อร่อย ลูกโดด เอามากินสักคำ พอแล้วค่ะทุกคนค่ะ โอ้โห อิ่มอร่อยหมดเกลี้ยงถาดอีกแล้วค่ะทุกคนค่ะ ใครที่อยากลองทำดูก็ลองทำดูนะคะ ง่ายๆ โอ้ย ทั้งเผ็ดทั้งร้อน สำหรับคลิปนี้บักมี่ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ